ค่ะมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนในประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะได้ก่อตั้งมาจนถึงวันนี้ ห้าสิบแปด ปีเต็มแล้วค่ะ ปีนี้เรามีความภูมิใจนะคะที่มาขยายสาขาที่ศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อน แล้วก็พัฒนาทักษะคุณภาพชีวิตเด็กๆที่พิการทางสมองที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่อำเภอปราสาทตำบลเชื้อเพลิงแห่งนี้นะคะ ซึ่งเราได้รับเมตตาจิตนะคะจากท่านหลวงปู่มีชัยค่ะ ซึ่งท่านมรณภาพแล้ว แต่ว่าท่านได้ก่อสร้างอาคาร แล้วก็ ปิดทิ้งไว้นะคะ ทางมูลนิธิเห็นว่าตรงนี้เหมาะสม เพราะว่า เฉพาะอำเภอปราสาทอำเภอเดียว มีเด็กที่พิการทางสมองเนี่ยถึง สองร้อย กว่าคน เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเปิดตรงนี้เด็กก็จะได้รับการดูแล เพราะศูนย์นี้เนี่ยค่ะเราเปิดเป็นทั้งอยู่ประจำและไปกลับ บางทีผู้ปกครองทำงานหรือว่าภาวะขัดสนไม่สามารถที่จะมารับมาส่งได้ทุกวัน ก็เอาเด็กมาไว้ที่นี่ เราก็มีเจ้าหน้าที่มีคุณครูที่ จบมาจากการ การศึกษาพิเศษนะคะ แล้วก็พี่เลี้ยงนะคะ มีอาหารสามมื้อ มีห้องหับหลับนอนอย่างดี ได้รับการดูแลอย่างดี และก็ศูนย์นี้นะคะ ทางมูลนิธิก็ได้แต่งตั้งคุณวรายาสาริกาค่ะ ซึ่งซึ่งท่านเป็นภรรยาในทหารชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็มีจิตเมตตา แล้วก็บ้านอยู่ใกล้ๆที่ ตำบลเชื้อเพลิงแห่งนี้ด้วย ก็มาเป็นประธานศูนย์ค่ะ ศูนย์นี้นะคะเราจะให้การดูแลช่วยเหลือ แล้วก็รับเด็กทั้งนอกจากอำเภอปราสาท ทั้งนอกจากจังหวัดสุรินทร์แล้ว ยังจะรับเด็กจาก บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนเนี่ยมีทั้งหมด สิบเอ็ด สาขานะคะ เรามีศูนย์เหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสารภี ศูนย์ใต้ที่จังหวัดสงขลา อำเภอรัตภูมิและศูนย์อุดรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราอยู่ที่อุดร อุดรนั้นก็ดูแลเยอะนะคะ ร้อยเอ็ด ทางกาฬสินธุ์นะคะ อุบลราชธานี แต่ตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าถ้ามารองรับอีสานใต้ เพราะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีเด็กพิการทางสมองเป็นจำนวนมากค่ะ มหาสารคามอะไรซึ่งทุกปีเนี่ยทางมูลนิธิก็จะออกไปเยี่ยมที่บ้านไปจัดฝึกอบรม คุณครูผู้ปกครองอาสาสมัครเพื่อให้มีพัฒนาการที่ดีหรือได้รับพัฒนาคุณภาพชีวิตไปต่อยอดไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ไปพัฒนาเด็ก เด็กๆเหล่านี้นะคะ หลายคนบอกว่าเกิดมาแล้วพิการปัญญาอ่อนพิการสมองก็ทิ้งไว้น้ำลายยืด บางคนกล้ามเนื้อลีบไปจนกระทั่งติดเตียงจนกระทั่งเดินไม่ได้ อันนั้นคือการที่ไม่ได้รับการดูแลค่ะ แต่ดิฉันขอยืนยันว่าเด็กๆเหล่านี้จะดูแลให้เขาพัฒนาการดีขึ้นได้ ดูแลให้เขาได้รับทำการกายภาพนะคะ ได้รับการผ่าตัดบางทีเอ็นยึดกล้ามเนื้อลีบก็สามารถจะช่วยได้หากว่าเราดูแลเขาอย่างดี แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนที่จังหวัดสุรินทร์ที่อำเภอปราสาทแห่งนี้ น่าจะมีส่วนช่วยได้อย่างยิ่งนะคะ กับเด็กๆ แล้วก็ผู้พิการทางสมองสำหรับกลุ่มที่ครอบครัวที่ยากไร้ด้วยค่ะ เพราะบางทีเนี่ยทั้งยากจนและลูกพิการเนี่ยไปไม่ได้เลยนะคะ ไปทำงานก็ไม่ได้ห่วงลูก ไอ้จะอยู่บ้านกับลูกดูแลลูกตลอดก็ไม่มีเงินไม่มีรายได้นี่แหละค่ะคือปัญหา เพราะฉะนั้น ทางมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จึงอยากจะวอนนะคะผู้มีจิตเมตตาหากว่าท่านผ่านมาแถวนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมน้องๆได้มาให้กำลังใจคุณครูผู้พี่เลี้ยงนะคะและท่านประธานศูนย์หรือบางทีมีข้าวสารน้ำปลาอาหารแห้งนะคะแพมเพิร์สหรือเครื่องใช้ไม้สอยนะคะกับข้าวเส้นหมี่หรือว่าผ้าเช็ดตัวทุกอย่างค่ะรับได้หมดเพราะที่นี่ก็ยังนอกจากช่วยเด็กแล้วบางทีครอบครัวของเด็กก็ยากจนมากก็บางทียังต้องให้ข้าวสารไปช่วยที่บ้านเด็กด้วยอะไรต่างๆค่ะก็คิดว่านะคะศูนย์นี้ไม่ใช่ศูนย์ของมูลนิธิแต่เพียงอย่างเดียวค่ะอยากฝากให้ศูนย์นี้เป็นศูนย์ของคนสุรินทร์เป็นศูนย์ของคนในภาคอีสานทางแถบใต้นี้ค่ะ หากท่านจะบริจาคก็แวะที่นี่หากท่านมีเด็กที่พิการทางสมองที่ต้องรับการแก้ไขเยียวยาการดูแลพิเศษก็ส่งมาเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ให้อย่างเดียวแต่เราก็ไม่ได้รับอย่างเดียวค่ะเราก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งช่วยทั้งรับนะคะแล้วก็หากว่าท่าน คิดว่าศูนย์นี้จะมีประโยชน์ท่านเจอเด็กที่ไหนที่พิการหรือว่าที่เขายากจนแต่เขาไม่รู้ท่านก็สามารถจะแนะนำมาได้หรือว่าถ้าท่านเจอคนที่มีสตางค์อยากจะทำบุญวันเกิดอยากจะทำบุญเนื่องในวันครบรอบแต่งงานหรืออยากจะมาเลี้ยงอาหารเด็กสักมื้อหนึ่ง ถูกมากค่ะท่านจะให้บริจาคสักห้าร้อยพันบาทก็สามารถเลี้ยงเด็กได้ค่ะการให้ไม่จำกัดหรอกนะคะว่าต้องรอพร้อมไม่จำกัดว่าจะให้ได้เฉพาะคนรวยหรือท่านมีเวลาอาจจะมาเล่นกับน้องๆมาจัดกิจกรรมเล่นกับน้องๆก็ถือว่ามาให้กำลังใจมาเด็กเหล่านี้นะคะดูเหมือนเขาพิการสมองแต่เขาก็ต้องการความรักความอบอุ่นแล้วก็ต้องการกำลังใจต้องการความเมตตาจากทุกท่านค่ะต้องขอกราบขอบคุณแทนเด็กทุกคนของศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนของจังหวัดสุรินทร์อำเภอ ปราสาทแห่งนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับจากที่ได้มาเห็นพื้นที่แล้วต้องมีการพัฒนาอะไรที่นี่อีก
ค่ะก็จากที่มาดูแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องขอชื่นชมว่าประธานศูนย์คุณวรายาสาริกาพร้อมด้วยครูบุคลากรนักคณะกรรมการศูนย์ทุกท่านนะเข้มแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอำเภอปราสาทแล้วก็ทีมงาน ท่านธนรักษ์จังหวัดอะไรต่างๆนะคะทุกคนช่วยกันหมดสิ่งเหล่านี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ดีงามของคนไทยก็คือการทำอะไรเนี่ยบางคนบอกธุระไม่ใช่เพราะมูลนิธิไม่ได้เป็นข้าราชการเพราะฉะนั้นมูลนิธิจะไปกะเกณฑ์ว่าให้คนนี้มาช่วยสิคนนั้นมาช่วยสิทำไม่ได้ค่ะมันต้องมาจากใจแล้วก็ศรัทธาเพราะฉะนั้นศรัทธาของคนไทยเนี่ยค่ะที่จะทำให้คนไทยรอดแล้วก็ได้ทราบว่ามีหลายหน่วยงานมาช่วยตรงนี้นะคะป่าไม้ องค์กรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะคะพมจ.พัฒนาสังคมหรือว่าสาธารณสุขนะคะถ้าทุกหน่วยงานมาช่วยเนี่ยก็จะทำให้ตรงนี้จากที่เป็นที่ดินว่างเปล่าเรื้อรักรกร้างมานานก็อาจเนี่ยค่ะมีต้นไม้เพิ่มขึ้นมีการพัฒนาตอนนี้เราก็ข้างหลังเห็นแล้วมีแปลงผักก็ลองจะแนะนำให้เลี้ยงปลาดุกนะคะตอนนี้มีการเลี้ยงกบอะไรก็ตามค่ะที่จะทำให้เด็กเนี่ยได้รับการฝึกอาชีพด้วยได้รับการฝึกทักษะด้วยแล้วก็ได้รับการพัฒนาสมองค่ะ เด็กที่ศูนย์อื่นๆเนี่ยอย่างที่ศูนย์เหนือที่เชียงใหม่เนี่ยเขาเลี้ยงปลานะคะขายได้ทีหนึ่งได้เงินเยอะนะคะแล้วก็เขาสามารถสื่อสารได้จากที่พูดไม่ได้เขาก็ทำท่าว่าเนี่ยดึงเราไปบ่อปลาเขาสื่อสารร้องเป็นอบอบให้ไปดูกบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเด็กเมื่อได้รับการทำซ้ำได้รับการฝึกเขาจะรู้เรื่องขึ้นแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ